ศาสตราจารย์ดรอเนกเหล่าธรรมทัศน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม เปิดเผยว่าหลังจากที่กระทรวงอวได้สนับสนุนโรงพยาบาลสนามทั่วประเทศ เพื่อรองรับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ระลอกที่สาม ซึ่งสามารถรองรับผู้ป่วยได้เป็นอย่างดี ดังนั้น อวจะมีการดำเนินการเพิ่มเติม เพื่อช่วยคลี่คลายสถานการณ์ โดยจะขยายกำลังการดูแลผู้ป่วยกลุ่มสีเหลือง สีส้ม สีแดง ให้ได้มากที่สุดจากเดิมนะครับที่ดูแลกลุ่มสีเขียวเป็นหลักด้วยโรงพยาบาลสนาม ทั้งนี้นะครับในกลุ่มโรงพยาบาลหลักของโรงเรียนแพทย์ ยูฮอสเน็ต มาทำงานร่วมกับกระทรวงสาธารณสุขและกรุงเทพมหานครอย่างใกล้ชิด ในการรับผู้ป่วยกลุ่มสีแดง สีส้ม และสีเหลืองแก่ ส่วนโรงพยาบาลสนามที่อวเปิดดำเนินการอยู่แล้ว จะปรับเพิ่มเติมให้พร้อมดูแลผู้ป่วยที่เป็นกลุ่มสีเหลืองอ่อน สีเหลืองเข้ม สีส้มตามความเหมาะสมนอกจากนี้ อวจะดำเนินการความพร้อมทางอาคาร สถานที่และนวัตกรรม ในการที่จะดำเนินการเพิ่มเติม อาทิเช่น โรงพยาบาลสนามสำหรับสีเหลืองส้ม ไอ ซี ยู สนาม เพื่อเป็นกำลังหนุน โดยขอให้คณะวิศวกรรมศาสตร์ และหน่วยงานอื่นๆเข้ามาช่วย โดยจะประสานความร่วมมือกับภาคเอกชน รวมทั้งสนับสนุนห้องปฏิบัติการสำหรับการตรวจคัดกรอง และการค้นหาผู้ติดเชื้อเชิงรุกในชุมชน โดยให้คณะเทคนิคการแพทย์ คณะสาธารณสุขศาสตร์คณะพยาบาลศาสตร์เป็นหลัก ด้านศาสตราจารย์นายแพทย์สิริฤกษ์ทรงศิวิไล ปลัดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม หรือ อว กล่าวเพิ่มเติมเกี่ยวกับการสนับสนุนข้อมูล และระบบบริหารจัดการเชิงพื้นที่ โดยให้สำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศ และภูมิสารสนเทศ องค์การมหาชน หรือ จิสด้า ที่ดำเนินการอยู่แล้ว สำรวจพื้นที่และจุดเสี่ยง โดยอาศัยประสบการณ์ที่เคยทำมาที่จังหวัดสมุทรสาครนอกจากนี้ อว ได้มีการปรับงบประมาณที่มีอยู่ สนับสนุนนวัตกรรมการแพทย์ เพื่อช่วยสนับสนุนการทำงานของบุคลากรแนวหน้า โดยเฉพาะอุปกรณ์และเครื่องมือทางการแพทย์ เช่นหน้ากาก เอ็น เก้าสิบห้า ชุดหมี พี พี อี หน้ากากความดันบวกสำหรับบุคลากรทางการแพทย์ พี เอ พี อาร์ ระบบเอ็กซเรย์ภาคสนามเคลื่อนที่เป็นต้น โดยให้หน่วยงานด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สนับสนุนนวัตกรรมที่ใช้งานได้ และมีสายการผลิตแล้วมาดำเนินการอย่างเป็นรูปธรรม รวมทั้งการทำงานร่วมกับเอกชน ทั้งนี้หน่วยงานที่มีนวัตกรรม และบริหารจัดการข้อมูลเพื่อสนับสนุนการทำงานของสบค.